ทำบุญอะไรถึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างล้วนเกิดแต่เหตุ แต่เนื่องจากสังสารวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างช้านาน อย่างนับครั้งไม่ถ้วน จึงทำให้เรารู้เหตุไม่ได้ทั้งหมด ทุกอย่างมาจากเหตุทั้งนั้น เพียงแต่เราไม่ทราบเหตุแห่งการเกิดขึ้นเท่านั้น ทำบุญอะไรถึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คำถามนี้ยากที่จะตอบลงไปได้อย่างชัดเจน เพราะการใช้ผลของกรรม หรือที่เรียกว่าวิบากกรรมนั้น พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอนิจจไตยไม่อยู่ในวิสัยของปุถุชนที่จะคิด แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราทราบแน่ชัดคือการที่คนคนหนึ่งได้ลาภก้อนใหญ่มาในบัดดล เหมือนมีเทพมาเนรมิตให้ในทันทีนั้นต้องเป็นเพราะกุศลกรรมบางอย่างเป็นแน่ที่เคยทำมา บุคคลนั้นเคยให้ทานแบบกระทันหัน หรือแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะทำมาก่อน แต่มีความตั้งใจเสียสละเป็นอย่างมากในขณะที่ทำนั้น เช่นกำลังเตรียมอาหารเพื่อรับประทานด้วยตนเอง เมื่อเห็นพระสงฆ์หรือบุคคลผู้ควรแก่การให้ทาน บุคคลที่กำลังหิวเดินโซซัดโซเซผ่านมา แม้จะเป็นอาหารของตน ตนเองกำลังหิวอยู่ แต่ก็นำอาหารนั้นถวายพระสงฆ์ เพราะคิดว่าตนเองแม้หิวก็สามารถทำใหม่ได้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำถวายแต่แรก แต่เห็นบุคคลผู้ควรให้ทานผ่านมาก็ให้หมด เปลี่ยนความหิวของบุคคลอื่นให้แช่มชื่น ขณะที่เขาให้ก็มีใจเสียสละให้จริงๆไม่เสียดาย หรือไม่กังวลใดๆ เรื่องการให้แบบไม่ได้คาดหวังมาก่อนนี้ มีตัวอย่างให้เห็นมากมายในสมัยพุทธกาล บางคนตระหนี่ไม่เคยแบ่งปันใครมาตลอดชีวิต ชนิดที่ว่าอยากจะกินขนมมากๆ ก็ไปแอบทำกลัวลูกหลานหรือคนผ่านไปมาจะขอกิน วันนั้นพระรูปหนึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เดินบิณฑบาตผ่านมา เขาเกิดศรัทธาขึ้นมาทันที จึงนำอาหารทั้งหมดถวายพระ แบบนี้จะได้อานิสงส์มาก หากไม่เหลือวิสัยอาจได้เห็นผลทันตา การปล่อยปลาหน้าเขียง การช่วยชีวิตสัตว์ ในขณะที่มันกำลังจะถูกฆ่า ก็เชื่อว่ามีอานิสงส์มากเช่นกัน การทำบุญอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ถูกรางวัลใหญ่ หรือได้ลาภชนิดพลิกชีวิตได้ นั่นคือการช่วยเหลือคนอื่น ในขณะที่เขาต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก และการช่วยเหลือนั้นทำให้เขาพลิกชีวิตได้ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทันที มีคำถามว่าแล้วฝรั่งต่างชาติล่ะ เขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ทำไมจึงถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็เพราะว่าการให้ทาน การช่วยเหลือคนอื่น ถ้าทำอย่างถูกวิธี แม้ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา หรือไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเลย ก็เป็นบุญเช่นเดียวกัน มันเป็นหลักกรรมสากลอยู่แล้ว มีเรื่องเล่ามากมาย ที่คนทำบุญให้ทาน ไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเลย พระพุทธเจ้ายังไม่มี แต่ได้บุญเป็นอย่างมาก แม้แต่พระเวสสันดรที่เราได้ฟังมา พระองค์ให้ทานเป็นอย่างมาก แต่ยุคนั้นไม่มีพระ ไม่มีพระพุทธศาสนาเลย แต่พระองค์บำเพ็ญทานเต็มกำลัง จนสำเร็จเป็นทานบารมี ถึงขั้นปรมัตถบารมีเลยทีเดียว บางคนบอกว่าไม่เกี่ยวกับบุญ เป็นเรื่องของความบังเอิญ เช่นคนติดคุก หรือคนทำความชั่ว ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีถมไป ต้องทำความเข้าใจว่ากุศลกรรม กับอกุศลกรรม กรรมดีกรรมชั่ว สามารถให้ผลในคนคนเดียวกันได้ ในช่วงเวลาการใช้ชีวิตได้ กรรมมันสามารถสนับสนุนหรือตัดรอนกันได้ บางคนมีเงิน แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ เพราะกุศลกรรมส่งผลให้ได้ดีมีเงิน แต่อกุศลกรรมมาเบี่ยงเบนหรือตัดรอนไปเสีย บางคนกุศลกรรมส่งผลให้เกิดในบ้านเศรษฐี แต่มีอกุศลกรรมส่งผลให้เบาลง หรือคอยขัดขวางไว้ คือเกิดมาเป็นคนพิการในบ้านเศรษฐี บางคนกุศลกรรมส่งให้ถูกหวย แต่อกุศลกรรมบางอย่างมาแทรกทำให้เกิดการฟ้องร้อง กว่าจะได้ใช้เงินก็เป็นเวลานาน แม้เรื่องในสมัยพุทธกาลก็มีมาก บางคนกุศลกรรมหนุนให้ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่อกุศลกรรมบางอย่างขัดขวางไม่ให้บรรลุธรรม อย่างเช่น พระเจ้าอชาติศัตรูเป็นต้น แล้วกรรมอะไรขัดขวางไม่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอกุศลกรรมสามารถขัดขวางเบี่ยงเบนความเจริญรุ่งเรืองของเราได้ ถ้าอกุศลกรรมนั้นมีกำลังมากกว่ากุศลกรรม แล้วแต่อกุศลกรรมนั้นจะให้ผลเมื่อไหร่ อย่างไรเท่านั้นมากน้อยแค่ไหน แต่ที่น่าจะพอยกเป็นตัวอย่าง คือการขัดลาภของคนอื่น เมื่อลาภนั้นกำลังจะมาถึงเขา เช่น เจ้านายกำลังให้รางวัลแก่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง แต่เราไปขัดเขาหรือไปยุยงให้เจ้านายเปลี่ยนใจ เพราะความอิจฉาของเรา หรือคนอื่นกำลังได้ดี เป็นที่ยกย่องของสังคม เราก็ไปใส่ร้ายไปโพสต์ด่าประจานเขาให้เสียหาย เรื่องนี้อันตรายมาก คนทุกวันนี้ทำบาปได้ง่ายมาก เช่นไปโพสต์ด่า แสดงความคิดเห็นให้เขาเสียหาย ใส่ร้ายคนอื่น ทั้งที่เราไม่รู้ความจริง อย่างนี้ก็เป็นอกุศลกรรม ที่สามารถขัดขวางความเจริญของเราได้ ที่กล่าวมานี้เป็นการยกตัวอย่างกับบุคคลทั่วไป แต่ถ้ายิ่งทำกับพระสงฆ์ ยิ่งจะเป็นกรรมหนัก เช่นยักยอกของสงฆ์เอาที่ธรณีสงฆ์ไปใช้ การแกล้งพระสงฆ์หรือใส่ร้ายพระสงฆ์โพสต์รูปภาพข่าวสารของพระสงฆ์ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด จนเป็นเหตุให้คนอื่นเกลียดชังพระสงฆ์ โดยสรุปแล้วทำบุญแบบไหนจึงจะถูกหวย คนที่เขามีโชควาสนาได้ถูกลอตเตอรี่กันนั้น เขาทำบุญอะไรกันมาหนอ ซึ่งเป็นคำถามที่ฮิตกันมาก โดยรวมแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี พระอริยสงฆ์ ผู้มากด้วยเมตตาบารมีอันสูงยิ่ง ได้คอยเมตตาสอนบอกกล่าวไว้ว่า คนจำพวกนี้คือพวกที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนเลย ปุ๊บปั๊บก็ทำเลย ทำบุญด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงิน หรือของจำนวนมากก็ได้ เช่น เขาเห็นคนถวายสังฆทาน เรามีบาท2 บาท เราก็ร่วมถวายกับเขาด้วย ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ